สบายดีพ่อแม่พี่น้องชิวในลาวและยุตตังประเทศและก็สบายดีพ่อแม่พี่น้องเอฟซีทั้งฝั่งไทยเบอร์สุขุสุคนนะมาอีกแล้วกับเรื่องคำนะต้องบอกเลยว่าเกี่ยกลงนะุงลาวเนาะเพราะว่าคนลาวเอาคำไปขายให้ห้านคำนะบางคนไปเตะเศร้าตั้งแต,ต่ห้านคำเปิดทาอิดเนาะตรงโตแถวเข้าไปขายคำให้ห้านคำพันยุหลายชั่วโมงนะบางคนไปตั้งแต่เก้าโมงเศร้าได้ขายทีเนึ่งกับสิบเอ็ดโมงนะ ตอนไปซื้อคำเดียห้านคำมันบ้ได้ให้ต่อแถวพอตอนไปขายคำให้ห่านคำมันบอกให้ต่อแถวบอกให้ต่อแถวแถมว่พอมันกดราคาลงนะทุกทุกคนมันกดลงทุกทุกคนนะสมมุติว่ามันอยู่ที่สามสิบหกล้านเนาะคนทับอิดมันก็ลดมาสามสิบห้าล้านห้าแสนสามสิบห้าล้านอ่าสามสิบสี่ล้านห้าแสนมันกดลงกดลงจนหอดสาหกล้านบางคนนะ บางคนหออสาวหกล้านนะก็ยอมขายเพราะว่าค่อยกระบอกเข้าใจนะเต้ค่อยถามเราว่าเราบอกว่าเรามีเรื่องที่ต้องใส่เงินนะแล้วก็บ,บางคนนะ่ะต่อถแถวยาวเยียดหลายชั่วโมงนะกวดจะหอดคิวเขาเขาก,กดราคาจนมหอดอยู่ที่สามสิบสามล้านอย่างเส้นคลิปวิดีโอนี้คือกันนะแต่ว่าเราเันได้ขายอยู่สามสิบอาปลายล้านคือกันนะบรได้เสีบยบ่ได้ขาดทุนแหงนะ ได้กำไรอยู่น้อยหนึ่งนะค่อยมีคลิปวิดีโอของหนึ่งคนนะที่อยู่ในเหตุการณ์ที่ไปขายคำนั่นมาให้พวกแก้วฟังนะไปฟังคลิปวิดีโอเดี๋ยวเป็นแต่ค่อยฮอดคิวลุดฮอดสามสิบสามไปแมน,นบอกมันหลายคนเจ้าเอ้ยผมเป็นแต่เจ้าผู้เดียวเด้อมันหลายคนที่ว่าเป็นดังสันบางคนเมื่อลาลาบอกขายเลยเออใครแต่วันเนตตานณะไป ไปเอาสาวแด้เนาะแต่กะเรียนคิวยาวเติบแหละส,ส่วนชีอดคิวเจ้าของกะเกือบสองชั่วโมงเนาะได้ขายถึกยูบาทหนึ่งสามสิบสี่ล้านหกสิบพันเออกำไรน้อยนึงเกือบเกือบแล้วเกือบพอทันละบางคนนี่แบบพอดคิวมาลุดเฮงราคาลุดแหงและ้ะเมื่อเลยบวขายเลยโอ้จะเป็นโพดบัตรทได้ลงเนาะหันเจอกับพอทันหลายคนเนาะที่ถึกกงนะเมื่อวันที่เาสสามที่เอาแห่กันพาบันไปขายคับนะ ไปขายคำนะประเทศอื่นคำเขาติด <basics> ป um, ้ายติดราคาเขาไม่ไ <được> ด <Felix> ้ลดลงทุกส่วมงนะแต่อันนี้นะแม่ค้าห้านคำาสปปลาานะเขาลดลงทุกส่วมงทุกคนนะหนึ่งสองสามมันก็ลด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 ลงมาคิดเบื้องจนหอเสาหกล้านนะทั้งทั้งที่อยู่ในสโปปลาาคำลงเพียงแต่ว่าแปดแสนกีบนะแปดแสนกีบเต่จากสามสิบหกล้านมันมาอยู่สาหกล้านคิดเบื้องว่ามันโกงเท่าไหร่นะ คือคนเราเนี่กระเปกคงเท้นะคําขึ้นไปซื้อคําลงไปขายนะเออนะอันนี้แปกแต่ว่าเรื่องจริงเนาะแต่เรื่องจริงคือนั่นก็คือผู้บริโภคบมีการที่ว่าคุ้มครองจากภาครัฐนะจึงเหตุใดแม่ค้าขายคําอยู่ในสปปลาเรเฮ็ดตามใจเฮ็ดตามใจตามสีดีเลยนะคือค่อยเคยว่้า่านมาบางคนก็บอกว่าเออประเซ็นคำหายบวกลบมาเพิ่มนะ บางคนก็บอกว่านำหนักคำหายลดมาเพิ่มนะมันจีหายอยู่ไซส์นะเจ้าซื้อเท่าน,นั้นบ้าทเท่าน,นี้บา้านมันก็ยุคคือเก้ามันจีหายไปไซสนะอันเปอร์เซ็นต์คำมันก็ยุคคือเก้ามันไม่ได้หายไปไซส์เพียงแต่ว่าคนเล่าพันโบหู้ไม่ค่าก็เลยโกงนะโกงตามใจค่อยบอกว่าถ้าเกิดว่าคำมันลงให้ซื้อนะคำมันขึ้นให้ขายออกมันจึงได้กำไรนะคนอาจจะบอกข้อใจเลยว่าการซื่อสารนี่ยังพิดบ่นะ อันนี้นี่ยังให้ฟังกับรับบอกว่าถ้าเกิดว่าคามันขึ้นหลายขึ้นปุ๊บปุ๊บปุ๊บคือเมื่อวันที่เสาสองมันบอกคำขึ้นมาอยู่สามสิบหกล้านหนึ่งแสนนะคนเราแห่ไปขายแม่ค้าหั่นคามันหัวหมอมันปิดนี้นะพอมันคาลงแปดแสนคนแห่ไปขายแต่แม่ค้ามันก็หัวหมอไส้นะมันลดตามหัวคนลงมานะตามหัวลูกค้าที่ไปขายคาให้มันนะ คนที่ไปขายคําให้มันจากสามสิบหกล้านมันลดมาอยู่สิหกล้านคิดเบื้องว่าเขากินจังไดเขาได้ทั้งนั้นเลยนะเขากุ้งเฮนเฮนนะผู้บริโภคทึกงโกงไปแบบต่อหน้าต่อต,อตาแต้กเ็เฮ็ดอย่างบ่ได้นะอยากบอกคนลาวว่าอย่าซุบไปขายนะั้นมันลงนะให้พิกโอกาสนะพิกโอกาสที่เขาบอกว่าเอ้าบาทหนึ่งสิหกล้านซื้อแม่มันคืนลดนะซื้อคืนลดบ่ต้องไปขายนะ ซื้อสรวงนั้นเก็บไว้แนวได้คามันก็หอดบ้าทละสี่สิบล้านก้อนสิ้นปีและบางทีฮะนะนะบางทีมันก้อนสิ้นปีมันบ้านละหนึ่งละสี่สิบล้านนะคํามันบม่ได้เป็นของเน่าเสียคํามันมีแต่ได้กับได้คํามันมีแต่เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นมูมมมนลค่านะเอา้าคนลาวยังมีความหวังว่าแล้วก็มีความยากนะความบังของเขาคือยังความบังของเขาคือแบบคำฮะนะนะจะลงจะลงเซาอันหกล้าน ตอนไปซื้อนะเขาบอกเลยบอมีนะตอนเจ้าไปขายเขากดราคาแบบนั้นนะ่ะซื้อแม่มคืน,นลดนะซื้อตอนนั้นพวกแก้วจะหัวหมอเสีเขากับคืนรดถ้าพวกแก้วซื้อตอนนั้นพวกเขาก็ขายพวกแก้วหลอกสรางหกล้านเขาก็ขายยุ่สามสิบหกล้านพุนและนะหัวหมอคักนะบ่มีน่วยงานใดกวดชอบบอ่มีน่วยงานใดที่จะให้เขาความช่วยเหลือผู้บริโภคคนที่เขาทึกโกงนะแม่ค่ากเฮ็ดตามใจได้ กฎหมายลาวเป็นง่อยนะเพราะว่าบเฮดอย่างกับคนที่ว่าเขาเฮดพิษนะโกงแบบน่านๆอยู่ในประเทศลาวบ่มิครเอากลมพิษพวกเขาคนที่เปิดขายคําอยู่ในประเทศลาวนะส่วนใหญ่จะเป็นคนเวียดนามนะครึ่งเวียดนามนะเวียดนามที่ยกง่ายมาแตสมัยตะกี้แล้วกับเวียดนามที่ยกง่ายมาไม่นะส่วนใหญ่จะเป็นคนพวกนั้นเด็ก ขายคำอยู่ในสอบป,อป,อปอลาบอบเราบนคคลเราโดยตรงคนลรามันมีแต่หอบเงินไปซื้อนะพอชื่อกระทํามานะเงินมันหอบมบมานกฎหมายเราเลยเทียวนะถ้าคือประเทศเพื่อนบ้านนี่นะเขาเป็นคนผิดเด้ะห้านคันห้านคํามันเป็นคนผิดนะเพราะโกงลูกค้าเห็นๆนะเขาจะบ่ปาป,ป้อยเรื่องนี้แทมบพอคนที่โกงหลายประนันพากันเงียบซุ้ยนะ พากันเฮ็ดมิดอยู่แห้งพวกแก้ามิดหลายปันไดแห้งพวกเขาเนี่ยนะแห้งได้ใจคนที่พวกเก้าไปซื้อคําน้าห้านขายคำนะนะไปซื้อคําอยย่ประเทศเพื่อนบ้านลดนะซื้อประเทศเพื่อนบ้านมาเก็บใบลดพวกบ้านอย่างนะเขาวโก,โกงพวกเจ้านะเปอร์เซ็นต์คำที่พวกแก้วไปซื้อมันบสามารถลดได้เขาโซ่ให้พวกเก้าเห็นนะแล้วา็นําหนักคำกะบสามารถลดได้นะ บอเสียหายไปใส่ต่อให้พวกแก้วใส่จนยานตรงเต่งลงมาหอดพี่กระต่างนะน้ำหนักคําจะบรุดนะต่อให้สี่คำมันยุบลงน้อยนึงนะทางเพื่อนบ้านนั้นเขากับบได้คิดบ่ได้หักนะบินพวกแก้วเสียนะไปหอดห้านคําเขากริเบิงนะ่งเด้อโอตะขอนี่โอ้มีปั้มตาห้านเขาอยู่มีอันเลขอ่าของห้านเขาอยู่ทอน,นั้นบ่จําเป็นต้องมีอัน บัตรมีเบอร์เขาไปก็ได้นะ้ันค่าทางอันประเทศเพื่อนบ้านฮะนะันลองไปซื้อเก็บเบิ้งนะแล้วขึ้นลงนะ่ะเขาก็จะติดป้ายอยู่นะฮานให้พวกเจ้าเห็นหว่าคำมันขึ้นเท่าไรคำมันลงเท่าไรพวกแกาย่างเขาไปขายเป็นสิบคนเป็นร้อยคนนะ่ะเขาก็บรเฮ็ดใส่พวกจ้าเราว่าเออมาลดลงตามหัวคนนะบ่มีเด้ออันนี้มีต่ลาวออนนี้ที่เห็ุแบบนั้นนะแก้โกงลาวอันนี้ฮะนะ่ะ แต่เอิญว่าลาวฮันบมีคนซอยนะเกี่ยวมันมีพวกกฎหมายมันเอื้ออำนวยให้พวกนี้นะมันก็เลยให้คนลาวทึกกระทาแบบจังใดก็ได้คนลาวเป็นผู้บริโภคสงไปมีแต่เสียเปียกนะอย่าซุบไปซื้อคําไปซื้อประเทศฟ,ฟังเพื่อนบ้านลดซื้อมาเก็บใบนะเวลาไปขายเขากะบ่วได้โกงพวกแก้วดอกมีแต่ว่าทางประเทศเพื่อนบ้านเลยเนะี่ย มีแต่เขาจีบอกว่าโอ้นี่นะอาจจะหักค่าลายนะจะหักค่าลายนั้นลายนี้เท่านั้นแหละนะที่เขาหักนะพันบาทหนึ่งนะบางทีค่ะนะบางทีกระบอกหอดมันแล้วแต่ลายที่เขาเลือกซื้อเลือกไส้นะเดี๋ยวสลาดขึ้นมาเนี่ยนะมันเฮ็ดจังสันบ่าต้องขายเก็บไว้นะเพราะว่ายังไงคำมันก็จิพุ่งไปหอดบ้านละหนึ่งละสี่สิบล้านนะ